ไทยผัดกะเพรา23 บาท บะหมี่ห้าผัดไทย8ผัดไทย10
กระเป๋าหนีพี่หมื่นไปเที่ยวนะคะ <laughs> โอ้ นี่ <laughs> นี่กิตรึก <laughs> คุยกันตั้งนานถ่ายตั้งนานจนจะหมดแล้วไม่ได้กด โอ้ย ดอกไม้จะหมดแล้ว เมื่อกี้สองข้างทางเลยอ่ะ ลืมกด อุตส่าห์ถ่ายคลิปแม้ แบบดอกคาโลนาสองข้างทางเลยเพื่อนๆเอ้ยถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา จนมาถึงจุดสุดแล้วมาดูเอา ไม่ได้กด เปิดกล้องนะ แต่ว่าไม่ได้กด หรือกดไม่ติดก็ไม่รู้เสียดายเนี่ย
Richtig laufen lassen, aufs Gas treten.
นี่ตรงนี้เป็นต้นเชอรี่ทางนั้นเลยนะคะเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวา โอ้ยายมาช้าไปมันบานเริ่มหมดแล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่นะนี่ เชิญนะโอ้โห ดูดิเพื่อนๆ แต่ บางทีโอ้นู่นนู่นมีนิดนึง บางทีนะ บางทีนะเนี่ยซ้ายขวามีดอกคาโลนาด้วยสวยสวยเนาะ แต่อันนี้มีนิดเดียวหน่อยดูสิ มันเริ่มบานหมดแล้ว โอ้ยโอ้สวยมากเพื่อนๆนี่ดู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 แต่เสียดายเชอรี่มันบานเริ่มร่วงเริ่มโอ้โห สุดยอดเพื่อนๆเอ้ยนี่ดูดูดู โอ้ยทุกปีมันจะมีซ้ายขวาเหลืองอารามเลยเป็นดอกคาโลนานะคะ
Schauen.
แฟนยายแวะซื้อของ แฟนยายแวะซื้อของยายก็เลยไปหาเพื่อนคนเดียวนะคะ บ้านเขาอยู่ตรงหน้านู่น ตรงไปเลยนะตรงนี้เลย ร้านขายชานะ
มาแต่วันเชียวนึกว่าจะมาเที่ยง
เดี๋ยวฉัน มาหาเพื่อน
โปรโมชั่นหรือเปล่า
<laughs> นั่งรอ ทำอะไรนะ นั่งทำ <laughs> โอ๊ย ไอเราก็พูดไม่เป็น <laughs> ไงท่าจะหกล้มเก้าอี้นี่แหละสูงๆนั่งขึ้นนั่งลง
ถ่ายรูปด้วยนะคะคู่กับตุ๊กตา
<laughs> เขาเรียกอะไรล่ะเนี่ย
สตรอเบอรี่ปั่น
สตรอเบอรี่ปั่น สตรอเบอรี่ปั่น อยู่ตั้งนานนะไม่ถ่ายมาถ่ายตอนมันจะละลายนี่แหละ เดี๋ยว bye bye เดี๋ยว bye bye นั่งรอก่อนเดี๋ยว bye bye จะไปเที่ยว วันนี้หอบวันนี้หอบ
เวลาวันนี้ต้องโกยน้ำแข็งบ่อยๆแล้วลูกพรุ่งนี้ไม่ต้องใช้น้ำแข็ง
วันนี้หอบกระเป๋า <laughs> ไปค้างคืนวันนี้หนีพี่หมื่นไปค้างคืนก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าพี่หมื่นจะไปค้างคืนหนียาย
อ้าวพี่หมื่นไปไหน
เอา <laughs> ไปพา
อ๋อ พี่หมื่นจะไปอ้วนหลาบ
<laughs> สาม2 วัน2 คืน 3 วันหรือเท่าไหร่ก็ว่าไปไม่รู้สิรอดูก่อน
มีแกอยู่
นี่ไง
ดอกไม้ก็สวย
สวยไหม สวยมาก
เอานางแบบไหม
เอานางแบบเอานางแบบ <laughs> วันนี้ได้นางแบบพาเที่ยวนะคะ
ไม่ได้มาเที่ยวพามาส่ง
<laughs>
สวยนะยายนะ
โอ้ เออสวย
นานเข้าเมืองทีใช่ไหม
เออ <laughs> โอ้ที่ไหนอะเนี่ย
แลปติกแลปติก
เขาเรียกอะไรอะตรงนี้อะ
แลปติกในเมือง
อะไร คุยอะไรกันอะ อะไรปิ้งอันนี้แหล่งช้อปปิ้งซ้ายขวา
มีร้านเสื้อผ้าร้านเครื่องสำอางร้านจิวเวลรี่ร้านเบเกอรี่
อ๋อเยอะแยะไปหมด นี่นะคะจังหวัด ไลป์ซิกจังหวัด
เมืองนอกก็มีสตาร์บัค กาแฟที่แพงๆเลย ก็เป็นร้านแบบร้านขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะยาย
โอ้ คนอื่นเขาถือกระเป๋าลุย <laughs> ตลกมากเลย อ๋อเขามีที่ให้นั่งในร้านด้วย
แล้วก็จะไปอุดหนุนอะไรอุดหนุนหลานหน่อยหลานมีก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวขายของไม่ดีสงสารมันนะไปอุดหนุนหลานหน่อย แม่เรียมอะไร
ใครดีจังเลย <laughs> ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล อ๋อเขาขายขนมเค้ก
ยังไม่ได้ไปถึงงานเลยมานี่ก่อน เขาเปิดตั้งบ่าย 3โอ้บ่าย 2ขายอะไรบ้างอ่ะ ผัดไทย
ผัดไทย
Isst du hier oder isst du Restaurant?
ผัดไทย
Nudeln Fleisch เอกการบัตวี กินอะไรกินอะไรไทยผัดกะเพรา23 บาท บะหมี่5ผัดไทย8ผัดไทย10
โตนอนนี่โตนอนนี่โต
เกี๊ยวไทยอะ
เดี๋ยวถ่ายแล้ว
มีอะไรมั่งดูสิ
เออมันก็น่ากินอยู่นะ
ขายแปลกก็แพงอยู่แล้วถ้าอย่างนี้นะ
อืม
เราจะไปร้านเอเชียกันนะคะ
จะไปร้านเอเชียกันนะคะ ไปซื้ออะไรอีกมาไม่รู้ พรุ่งนี้ไปงานไทยลาว วันนี้ไปร้านเอเชียก่อน <laughs> มาทั้งทีเอาให้คุ้ม
ตลาดเฮาเนี่ย
อันเธอ เยอะแยะไปหมดเพื่อนๆอยากได้อะไร มีหมด เดี๋ยวจะไปเอาขนมจีนอย่างเดียวแหละ เหมือนเมืองไทยเลย กิน นายยายตาขนมจีน
อยู่ด้านนู้นยัง อันนี้จะเป็นพวกข้าวโอ้แพง3 ยูโรเนี่ย
ทำไมแพงจัง
เนาะ
เราซื้อออยหนึ่งออยกว่าเอง
ตัว 199ยี่ห้อกุหลาบนั้นเส้นก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ใหญ่เกิน
แพงเนี่ยซื้อเลยแพง
เส้นอันนี้เส้นใหญ่ เส้นมันใหญ่ไม่อร่อย
เนี่ยเส้นเล็ก
ไหนถึงไหน ไปถึงไหนถึงไหนก็ไม่พ้นส้มตำ
ส้มตำ
พัพยาสลัด <laughs> พัพยาสลัด
พัทยา
พัพยาสลัด พัพยาสลัด หมดแล้ว เชิญสวายซาเคเลีย สวายซาเคเลียเชิญเนาะเฮีย อุ่นเฮีย อุ่นเฮียอุ่นเฮีย โอไอนาเลีย green curry green curry หมดไปแล้วหนึ่งอย่างอะไรนะ แกงเขียวหวาน ทางโน้นขายกาแฟ ผัวเขาขายกาแฟ เมียขายอาหารไทยนะคะ ไหนก็ไม่ลืมส้มตำจ้า โอ้ยน่ากินมากอ่ะ ทำไมน่ากินอย่างเงี้ย ไปรอรถไฟนะคะเพื่อนๆดูในเมืองนี่ รถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดิน นี่อยู่กลางเมือง ขายของอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ไปนี่ก็เป็น สถานีรถไฟเนี่ย เข้าไปเนี่ย เป็นรถไฟ บ้านโฮปมาร์